สวัสดีครับผมต่อโต้งนะครับ พนักงาน Customer Service จากบริษัท Fasicare นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศรนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับมาส่งเตียงรุ่น FB-402E นะครับ เป็นเตียง ไม้นะครับหัวเตียงท้ายเตียงไม้แท้นะครับ แล้วก็เป็น4 ไก8ฟังก์ชันครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งที่บ้านลูกค้านะครับ เป็นคุณพี่มารุตนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็นำสินค้าเข้ามาประกอบในบ้านเรียบร้อยนะครับ เป็นเตียงรุ่น FB-402E นะครับ เป็นเตียง ลายไม้สไตล์โมเดิร์นนะครับ ก็เป็นเตียง4ไก8ฟังก์ชันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ หัวเตียงท้ายเตียงซึ่งเป็นไม้แท้นะครับ เตียงรุ่น FB-402E นะครับ เตียง4ไก8ฟังก์ชันนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่การ ขั้นตอนการใส่ราวสไลด์นะครับ ขอดูนะครับผม นี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่น
มันไม่ได้อะไรมันก็ไม่ได้อะไรทั้งหมด
เตียงรุ่น FB-402E นะครับ เป็นเตียงไม้สไตล์โมเดิร์นนะครับ หัวเตียงท้ายเตียงนี่เป็นไม้แท้นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ หรือเอ็กต้าก็ว่าได้ครับผม มีเสาช่วยพยุงด้วยครับ
มีพื้นฐาน
เราจะเรียกว่า FB-402E Extra ครับผม ก็ความสวยงามของ เตียงนะครับ เตียงตัวนี้ก็เป็นเตียง สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ นอนได้ครับ เป็นเตียงอำนวยความสะดวกครับผม ก็เป็น4ไก8ฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับผม สวยหรูครับผม ก็ ใช้ กับโรงพยาบาลหรือในบ้านก็ได้ครับสำหรับ ทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งของการจัดส่งนะครับเตียง FB 402E Extra ครับผม เพราะมีเสาพยุงด้วยนะครับ
รุ่นพิเศษ
รุ่นพิเศษ สำหรับการจัดส่ง ก็เดี๋ยวจะมาดูการสาธิตวิธีการใช้งานให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศรนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้ก็จัดส่งเตียงรุ่น FB 402E นะครับ เพิ่มคำว่า Extra ไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีเสาช่วยพยุง Fasicare ก็กำลังสาธิตวิธีการใช้งานให้กับลูกค้านะครับเป็นเตียงสไตล์โมเดิร์นนะครับหัวเตียงท้ายเตียงไม้แท้นะครับ4ไกไฟฟ้านะครับ8ฟังก์ชันนะครับผม ก็กำลังสาธิตวิธีการใช้งาน ให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้ ขอบคุณสำหรับการไว้วางใจทีมงาน Customer Service จากบริษัท Fasicare นะครับ แล้วก็สินค้าคุณภาพจากบริษัท Fasicare เรานะครับ สวัสดีครับ